ฉลองปีใหม่ให้พนักงานโดยการมีจับ ของขวัญแล้วแจก ทำยังไงให้เราปลอดภัยจากเรื่องของภาษี เรื่องของภาษีนะคะ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆอย่างหนึ่ง เพราะว่าคนทำผิดกันเยอะ แล้วก็จะถูกเบี้ยปรับเงินเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปนี้จะทำให้คุณได้ความรู้กันดีมากๆ ถ้าก่อนฟังกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ หลายๆครั้งที่บริษัทเนี่ยมีการจัดฉลองปีใหม่ เสร็จแล้วก็มีการไปซื้อวัตถุต่างๆ มาแจกพนักงาน เช่นจับฉลากประจำปี ไม่ว่าจะเป็นทีวี โทรศัพท์มือถือ พวกนี้มันจะเข้าเงื่อนไขที่ว่าถ้าตอนซื้อมามันมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่เรียกว่าภาษีซื้อคุณอยากใช้ แต่เสร็จแล้วพอตอนที่เราพนักงานเนี่ยแจกจับไปได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเสียภาษีขายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเน็ตๆกันแล้วอ่ะมันก็เป็นศูนย์อยู่ดี แต่ประเด็นคือตอนที่เราเอาเข้าเอาออกอย่างเงี้ยมักจะทำผิดคือไม่ได้ใส่ในรายงานภาษีนั่นเอง เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องออกใบกำกับภาษีขาย ดังนั้นถ้าคุณอยากจะลดเรื่องปัญหาวุ่นวายเรื่องภาษีซื้อภาษีขายเนี่ย คุณจับฉลากแจกเงินสดหรือบัตรของขวัญไปเลย แบบนี้สบายใจทั้งฝ่ายบัญชีสบายใจทั้งผู้แจกและสบายใจทั้งผู้รับค่ะ รับรองว่าเคล็ดลับนี้ใช้ง่ายใช้สะดวกแล้วก็ใช้กันเยอะมากๆ ติดตามความรู้ดีๆทางด้านบัญชีและ Tax Accounting ได้ที่ครูหมวยนักบัญชีธุรกิจค่ะ